ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนในประเทศไทยนะซัมซุงเนี่ยมีการสนับสนุนของ staff บริษัทเนี่ยรู้จุดอ่อนตรงนี้แล้วกัน นะบริษัทก็จะมีผอ.พื้นที่เรียกว่าเป็น
อืม
staff เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนของบริษัท ที่จะเข้าไปดูแลในทุกพื้นจะขยายงานไปที่ภาคไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถขยายงานได้อย่างนี้ดีกว่า
นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดว่าผมมีผู้มุ่งหวัง
อืม
เขาก็จะมีทีมเข้าไปช่วยเรา เรามีซีหลังบ้านที่ดี
มันมีตรงนี้
อืม
บางทีคือพื้น
โทรหาได้ตลอด
ในบางแบรนด์เนี่ยมันก็คือแบบเฮ้ยฝ่ายขายจะต้องพูดง่ายดำเนินการด้วยตัวเอง
ดูแลตัวเอง ทุกอย่าง
อืม
นะไม่ว่าสมมติว่าวันนี้คุณอยู่กรุงเทพ แต่ว่าเฮ้ยคุณจริงๆแล้วพื้นเพคุณภูมิลำเนาคุณหรือครอบครัวคุณว่าวันนี้คุณเป็นผู้หญิงฝ่ายหญิงคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณแต่งงานกับคนเชียงใหม่เงี้ย
ตั้งยา
เราอยากจะขยายงาน นี่คือข้อดีของซัมซุงที่คือเรามีโซนพื้นที่ในการที่จะมาช่วย
อืม
support ฝ่ายขาย
อืม
จะจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเพื่อก่อให้เกิดการสร้างคนหรือ ก่อให้เกิดการสร้างงาน แล้วเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนะคะ
ครับ
ธุรกิจประกันเนี่ยสิ่งสำคัญในธุรกิจประกันมันคือเรื่องของการพัฒนาการอบรมให้ความรู้ แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากโลกออนไลน์แข็งแรงมากใช่ค่ะ
ซูม
เราสามารถที่จะทำงานกันบนโลกออนไลน์ถูกไหมคะให้ความรู้กันบนออนไลน์เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นแล้ว มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้เราเป็นตัวแทนหรือเป็น ที่ปรึกษาทางการเงินในยุคนี้เขาเรียกประกันตัวแทนประกันชีวิตว่า Financial Advisor หรือที่ปรึกษาทางการเงิน FA นะคะ นะในการทำงานของจิ๋วตลอดระยะเวลา 32 ปี ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์มากมายนะคะสรุปมาได้อยู่ประมาณ5เรื่องท่านอาจารย์พรสยมจินดาท่านเคยให้มุมมองเอาไว้ บอกว่าการที่เราจะเป็นตัวแทนที่ประสบความสำเร็จมีปัจจัยด้วยกันอยู่5ข้อ นะคะจิ๋วลองนึกๆนะข้อที่1เลยนะต้องบอกว่าอันที่1เลยเนี่ย เราจะต้องมีความเชื่อและศรัทธาในสินค้าของเรา อันนี้เรื่องใหญ่ คนเราถ้าเราจะขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในสินค้า ยากไหม
ยากเลยค่ะ
สินค้าประกันชีวิตเป็นสินค้าที่เขาบอกว่า intangible product คือมันเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตนอ่ะ มันสัมผัสไม่ได้นะเข้าใจปะ แล้วเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตนปุ๊บเนี่ยเราขายอะไรคะประกันชีวิตหรือการวางแผนทางการเงินเราขายสัญญา เราขายสัญญา นะคะระหว่างบุคคลดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อมั่นแล้วมีความศรัทธาในสินค้าของเราอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจเราภาคภูมิใจในสินค้าของเรานะถ้าบอกว่าเฮ้ยเราไปพบคนคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ย เขา เขาไม่เชื่อ ว่าประกันชีวิตเนี่ยมันสามารถที่จะเฮ้ยรองรับปัญหาในการที่เฮ้ยถ้าเราอายุสั้นเกินไปวันนี้ถ้าถือว่าคุณเกต แต่งงานมีครอบครัวมีลูกสักหนึ่งคน คุณคิดว่าลูกเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของครอบครัวไหม ลูกไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตตัวเองได้ตามลำพังนะ แล้วถ้าเขาเล็กๆเนี่ยเขาก็ต้องอาศัยพ่อแม่ถูกต้องไหมคะ
ต้องเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าอาศัยรายได้หรือความสามารถของพ่อแม่ในการที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูเขา แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้หัวหน้าครอบครัว เกิดเสียชีวิตกระทันหันอุบัติเหตุ ออกจากบ้านไปแล้วไม่ได้กลับบ้านคุณคิดว่าปัญหาเกิดขึ้นกับใครบ้าง
ครอบครัว
ใช่แน่นอนต้องเด็กคนนี้หรือภรรยาถูกต้องไหมคะภรรยาจะต้องรับภาระ
ลูกเลย ลูกเลยค่ะอืม
แต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้าครอบครัวยังอยู่ถ้ามีเวลามีความสามารถเขาก็สามารถไปหาเงินมาได้ถูกต้องไหม มนุษย์เราหาเงินได้คุณค่าทางเศรษฐกิจของมนุษย์มันเกิดจากสองปัจจัยก็คือเวลากับความสามารถ นี่ถ้าเกิดเราเสียชีวิตในวัยที่พูดง่ายในเวลาที่ไม่สมควรจะเสีย มันก็เกิดภาระพันธะต่างๆที่เราสร้างเอาไว้ นะเป็นหน้าที่ของคนต่อไป แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ใครสักคนที่เป็นหัวหน้าครัวตายลงวันเนี้ยเฮ้ยมันมีเงินจากการประกันชีวิตกองไว้สัก2 ล้าน3 ล้าน คุณคิดว่าแม่ม่ายกับเด็กกำพร้าเขาจะสามารถดำเนินชีวิตของเขาไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องไหม
ถูกต้องเลยค่ะ
อาจจะประมาณสัก เฮ้ยไม่ต้องไปขายบ้านขายรถหรือลูกเรียนโรงเรียนสมมติเรียนโรงเรียนเอกชนอยู่ไม่ต้องไปลาออกไปเรียนหาโรงเรียนที่มัน ถูกกว่านี้หรือว่าอะไรถูกไหมคุณภาพต่างๆอันนี้มันก็คือเรื่องของ การประกันชีวิต แล้วถ้าวันนี้เช่นกันเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเกิดไปกับเพื่อน ไปตรวจสุขภาพโรงพยาบาลปรากฏว่าเจอว่าเราเป็นมะเร็ง เป็นโรคร้ายแรง ทำไงคะ มีความทุกข์เกิดขึ้นแล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องเลย
เฮ้ยไหนจะต้องทุกข์เรื่องการเจ็บป่วยแล้วไหนจะต้องหา ค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวเองอีกถูกต้องไหมคะ
รักษา
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยมันล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินทั้งนั้นค่ะ
ถูกเลยค่ะ
การประกันชีวิตมันคือการใช้เงินก้อนเล็กๆเพื่อสะสมเพื่อให้ได้เป้าหมายเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันคือสินค้าที่แบบอาศัยความทรงชีพของมนุษย์เข้าไป พี่ถึงบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีความเชื่อและศรัทธาในสินค้าของเรา อันดับแรกเลยเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะถ้าถือว่าวันนี้เราไปพูดคุยกับคน แล้วเขายังไม่เข้าใจเราก็อาจจะกลับมาบ้านว่าเฮ้ยฉัน พูดอะไรไม่ดีไปหรือเปล่าเรามาทบทวนตัวเองเพราะอะไรไอ้ความคุกรุ่นในความเชื่อและศรัทธาในสินค้าของเราเนี่ยมันยังอยู่ในใจเราไง นะเขาถึงบอกว่าปัจจัยแรกเลยก็คือความเชื่อและศรัทธาในสินค้า ปัจจัยที่สองคืออะไรคะ คือความซื่อสัตย์ค่ะ ตัวแทนประกันชีวิตต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ ทำงานโดยอาศัยความจริงและความดี นะคะความจริงกับความดีในการทำงาน ซื่อสัตย์เพราะอะไรเพราะเราต้องไปทำงานเกี่ยวกับเงินของคนใช่ไหม ถ้าวันนี้แบบเฮ้ยไปเก็บเบี้ยประกันมาแต่เราไม่นำส่งบริษัทเป็นไงคะ
ใช่เลย
<laughs> แย่แล้วนะคะใครเขารู้เขาก็อาจจะบอกต่อไปว่าเฮ้ยแกอย่าไปซื้อกับคนนี้มานะ ถูกต้องค่ะเรื่องความซื่อสัตย์ต่อใครบ้างซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ต่อลูกค้า
แล้วเราเป็นคนกลางเราคือคนกลางนะคะเราเป็นตัวแทนเราคือคนกลางระหว่างบริษัทผู้รับประกันกับลูกค้าผู้หวัง นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคนกลางเป็นคนที่ไม่อยู่ในความจริงความดีไม่อยู่บนความซื่อสัตย์อันนี้อันตราย อันตรายทั้งบริษัทถูกไหมฮะ
ถูก
บริษัทก็รู้สึกเฮ้ยฉันมีตัวแทนที่ไม่โอเค คนเราเวลาเขาบอกต่อเนี่ยเขามักจะบอกต่อในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยไปไกลมากกว่าเรื่องดีถูกต้องไหม
ถูกเลยค่ะ
ใช่
อันนี้สำคัญมาก
ถูกจริงๆ
นะคะดังนั้นความซื่อสัตย์สำคัญคือปัจจัยข้อที่2ข้อที่3คือเรื่องอะไรคะ อย่างที่จุ๋บอกค่ะสินค้าประกันชีวิตเป็นสินค้าที่ไม่มีตัวตน ดังนั้นเนี่ยทักษะที่สำคัญต่อมามันคือเรื่องของทักษะของการสื่อสาร การพูดคุยการสื่อสาร สำคัญจริงๆนะคะเราใช้คำพูด เราพูดดี เราโน้มน้าวใจเขาได้ทีนี้เขาบอกว่าทักษะการสื่อสารที่ดีมันต้องมาจากทักษะของการที่ รู้เข้าใจความต้องการของมนุษย์ เราต้องรู้ว่าคนคนนี้ผู้หวังเราเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไร ถ้าเรารู้ความต้องการของเขาเราก็สามารถที่จะใช้ทักษะในการพูดคุยโน้มน้าวใจเขาได้ นะคะตรงนี้เราต้องฝึกฝนมันเรียนรู้ได้ค่ะนะคะข้อที่4ค่ะก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมีรายชื่อผู้หวังเราให้มากพอ ไอ้ข้อ4เนี่ยมันจะเป็นผลสืบเนื่องมาจาก3ข้อแรก ถ้าเราทำ3ข้อมาดี ไม่ว่าจะมีความเชื่อมั่นและศรัทธาในสินค้านะคะเป็นคนมีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงอยู่ในความจริงและความดีนะข้อที่3ก็คือเรื่องของทักษะการสื่อสารถ้าเราทำ3ข้อนี้มาดีบอกเลยค่ะ
อืม
ข้อที่4มันก็จะดี เพราะไงคะเพราะว่าจะมีคนสนใจแล้วบอกต่อ อยากซื้อกับเรามากขึ้น เราก็จะมีรายชื่อมากขึ้น แต่ถ้าเราทำ3ข้อมาไม่ดีแน่นอนค่ะรายชื่อที่มากพอมันจะไม่มี อย่างจิ๋วเนี่ยโทษนะคะ32ปี ทุกวันนี้จิ๋วก็ยังมีลูกค้าที่โทรศัพท์มาอ้าวเฮ้ยลูกฉันก็ซื้อเฮ้ยหลานฉันคลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาต่อเนื่อง นะถ้าเราอยู่ในการดูแลเขาดี นะการให้บริการเราดีหลังการขายดีทุกอย่างก็จะไปได้อย่างเรื่อยๆนะจุดทำมา32ปีก็ยังขายได้อยู่ทุกวันนี้นะคะข้อสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของการมีวินัยค่ะอาชีพนี้เป็นอาชีพอิสระไง
ถูกเลย
เราต้องมีวินัยใช่ไหมเหมือนโทษนะเหมือนคนเรียนรามกับคนเรียนมหาลัยปิดไหมถูกบังคับใช่ไหมมหาลัยปิดแต่คนเรียนรามเป็นไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สบายสบายไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ดังนั้นอาชีพอิสระมันก็เป็นดาบสองคมดังนั้นเนี่ยเราต้องทำเหมือนว่ามันเป็นอาชีพประจำของเรา
ไม่ไปก็ได้
ทำงานทุกวัน นะคะคุณจะทำงานจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หยุดก็เรื่องของคุณหรือคุณจะไปขายภาคค่ำถูกไหมคะกลางวันนอนอันนี้เราบริหารจัดการได้เราเป็นนายตัวเราเองได้แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีวินัย นะนี่คือปัจจัย5ข้อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นตัวแทนที่ประสบความสำเร็จนะคะ